จามะตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังกัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังกัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังกัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ทุ
อามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง
มีการบูชาอยู่ มีการคิดถึงอยู่ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะปรวะปัจจัยอำนวยอวยพร ให้โยมทุกๆคน มีความสุข มีความเจริญ ขอให้โยมทุกๆคน สุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานา ขอให้สุขภาพโยมทุกคนเจริญรุ่งเรืองตลอดปี 2567 นี้ โดยทั่วกัน ขอให้ทุกท่านจงตั้งอยู่ในจตุรพิธพรทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ โดยทั่วกันทุกท่านเกิน
สาธุ